สิ่งที่กำลังจะเกิดกับคุณในช่วงระยะเวลานี้มีอะไรบ้าง เราลองมาเปิดไพ่ล้วงใจล้วงสถานการณ์กันนะคะ ขออนุญาตค่ะตั้งจิตนะ มันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับอำนาจอย่างเต็มที่ในการที่จะทำสิ่งนั้นเหมือนถูกมัดมืออยู่นะคะ ทั้งๆที่ไอเดียแล้วก็ความมั่นใจในตัวของคุณเองนั้นมันมาเต็มที่เต็มกำลังแล้วนะคะ แต่อาจจะมีบางจุดเช่นหัวหน้าไม่อนุมัติ เพื่อนร่วมงานอาจจะทำแล้วไม่ได้เข้าขากับเราจนทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำงานนั้นช้ากว่าที่ควรจะเป็น แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ค่อยๆไปค่ะ สิ่งที่มีอยู่ในเนื้อในตัวคุณ การไตร่ตรอง การคิดวิเคราะห์ สถานการณ์ต่างๆอย่างรอบคอบ มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ มันเป็นเหมือนไฟสองทางให้กับอุปสรรคต่างๆ ได้รับการแก้ไขคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ รวมถึงให้ใจเย็นๆลงนิดนึงนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่คุณรู้สึกใจร้อนไปหน่อยอึดอัดไปนิดนะคะพอคุณเริ่มที่จะมีความสงบทางจิตใจลงแล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่าคนรอบข้างโดยเฉพาะผู้ใหญ่หัวหน้างานต่างๆเนี่ย จะเริ่มฟังเสียงของคุณมากขึ้นค่ะ โอ้โห เรียกว่างานนี้เอาอยู่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณเปลี่ยนพลังงานจากความรู้สึกว่าร้อนแรงนะ หรือว่าดูแล้วอึดอัดหรือฟึดฟัดหรือว่าโมโหโทโสต่างๆเนี่ย ให้มันอยู่ในความสงบนะคะ และรอคอยเป็นสิทธิ์และอำนาจต่างๆจะอยู่ในมือคุณอย่างแน่นอน สามารถควบคุมสิงโตได้ด้วยความสงบงาม แล้วก็ด้วยความอ่อนโยนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ในระหว่างนี้ขอให้คุณทำใจให้สบายๆ รอคอยให้เป็น และก็แก้ปัญหาด้วยความอ่อนโยนค่ะ